เอาที่เอาไว้ให้พี่
ไม่ต่างกัน
นี่คือเราไปไหน
แต่อันเมื่อกี้มึงซื้อไปมึงก็ยังไม่ได้กินเลย คือจะไปอันนั้นใช่ปะ
แต่เราไม่ค่อยคุยกันอยู่แล้ว
เออ
เคยบ่นเราไม่ดี
มันก็อาจจะฉันไม่รู้จักเธอ จบ เออ หัวแตกแล้ว
เอาเป็น signature base หนึ่งค่ะ แล้วก็เอาเป็น real chocolate หนึ่ง
ใครนะ
พอแบบนี้ไงเลยพก
พญาไท
ต้องถ่ายด้วยปะ
<laughs>
คนนี้เป็นเด็กที่รักษาวัฒนธรรมไทยมาตั้งแต่เด็ก เวลารับของนะครับเขาจะไหว้สวยงามมากช่วยปรบมือให้เขาด้วยนะครับ การไหว้
ไปเลย
เป็นการรักษาวัฒนธรรมการ
โอ้ ขึ้นให้เต็มอ่ะ
เออไปเล่นอย่างนี้ หัวเพียบเลย
ไม่ เดี๋ยวกูลงใหม่กูลืมไปละ
มันจะตายแล้ว
เดี๋ยวรอรอมีบ้าน
ไลออนคิง
ไปดูอันนั้น
เอามากินเรา
เฮ้ยมันเข้าไม่ได้
เกมไหมคะ เล่นเกมได้ค่ะมายกห่วงด้านนี้ได้
ทำไมอาหารมันถึงเข้ามาแบบชนชั้นนำถึงเข้ามาแย่งชิงอะไร เด็ก
<laughs>
อยาก
เล่นแบบออฟไลน์เหรอ อ้าว มีนมและไข่ เหรอ ใช่เออน่าจะใช่ อยากพายเรืออยู่ไหม
เราคิดว่า
ว่า เดี๋ยวเข้าไปอีกนะ กูใช้แต่วัสลีนอะ
ไม่ทำไมมีลูกจีนเต็มเลย
ไม่ใช่ จริง เอ้า
ไม่ไม่น้องไม่ต้องเล่น
เออแลกกับรถ
มันไม่สวยตรง
ค่ะสิถ้าเราเป็นตัวเมีย
เฮ้ยน้องเหมือนเขี้ยวกุดมากอ่ะ อุ้ยขอถ่ายใกล้ๆหน่อย
มี ว่ายอยู่
อันอันอันนี้คืออันนี้คือตาเหรอ
กระ
ไม่มันเป็นหมวกแรบบี้
กระต่าย มีที่กินแล้วค่ะ ถ่ายยังถ่ายแล้ว อันนี้กินได้ไหมอ่ะ
ถ่ายสิบรอบ